ขอข้าวสวยหน่อยค่ะ
โอเคงั้นผมมีให้อีกถ้วยหนึ่งนะฮะขอเชิญเลยนะครับจัดขึ้นมาเลยครับนี่
จริงเหรอคะ
จริงเหรอ
โอ
ว้าว
้ นี่ทำกัน สดๆเลยหอมเลย
โอ้โห เรายังไงดี้เราถือถ้วยอย่างนี้ละกัน
โอ ไหวไหมไหวได้นะ
ว้าว
หอมไหม
หอม
จริงป่ะ
ลองดม โอ้ยพี่ป๊อปลองชิมเลยดีกว่าไหม
อ่ะมาดิ
อันนี้คือ
มาได้
น้องอยากจะบอกว่าความจริงแล้วน้องนะคะไปแอบทำมาค่ะอยู่หลังเวที
จริงไหมเนี่ยเบล
ใช่ เพื่อพี่พบโดยเฉพาะเลยค่ะ
พูดเป็นเล่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยแล้วกัน
จะว่าไปก็รอเล่นจริงๆนะคะ
<laughs> นี่ว่าจะยินถามเลยว่าทำยังไงบ้างอ๋อชิมกันเลยได้ไหมฮะอ่า
อันนี้นะคะแกงระแวงเนี่ยเขาเป็นแกงโบราณจะใช้เหมือนคล้ายๆเครื่องแกงแกงเขียวหวานแต่ว่าเขาใส่ขมิ้นเข้าไปด้วย
ครับ อ่าจะให้โคตรข้นขึ้นเนอะใช่ไหม
มัน จะมีความคล้ายๆแบบเหมือนมันกรุกคลิกจะกึ่งแกงกึ่งผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาชิ้นเล็กๆหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณพี่
เอาขอเล็กๆหน่อยจ้ะ
นี่ต้องคุยกันเป็นธรรมชาติมากเลยนะ <laughs> น่ารักนะ
นี่เดี๋ยวช็อตนี้ออกไปนะทุกคนต้องไปหากินน่ะ
เอ่อฉากแบบนี้มีในภาพยนตร์ด้วยใช่ไหม
มี
เอาล่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไงในภาพยนตร์เนี่ยหวานกว่านี้แน่นอน มันมีอารมณ์ความรู้สึกมา
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวมันน่ากินจริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวตักตักกะทิด้วยตักกะทิ
น่ากินมากๆนะ
อ่า ดีไหม
โอ้โห
ดีมาก
สายตาคนที่สุดมาก
หอมอ่ะหอม
เป็นไงคุณโป๊ปครับ
พี่ว่าอร่อยตรงกะทิมากกว่า
เพราะว่า
กลิ่นกะทิมันแบบว่าหอมไง
มันหอมหอมมันนะหอมมันแล้วก็หวานกำลังดีด้วย
หอมหอมแบบ หอมแบบ
เดี๋ยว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 
หอมไหมหอม ไม่ หอมจริงเมื่อกี้นะเอาละเอา
เขา social distancing โอ้โหนี่อินตลอดเลยอินบทตลอดเลย
ไม่ไม่ก็แบบหอมจริง
อีกคำไหมคะ โอเคไหมล่ะ
เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดละ เริ่มเผ็ดละครับ
ฉากทั้งหมดนี้นะครับมีในภาพยนตร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นประมาณไหนแบบไหนอย่างไรนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวคุณโป๊ปต้องการน้ำไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดีครับ
เครื่องดื่มไหมโอเคงั้นเดี๋ยวขอเตรียมนิดนึงนะฮะมีเครื่องดื่มแล้วก็ผ้าเช็ดปากเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อตรงนี้ เนื้อเรื่องถ้าใครถ้าใครที่ติดตาม
ค่ะ
ละครมา
ค่ะ
ดูภาพยนตร์นี้ก็จะต่อเนื่องได้ได้ถูก
ใช่ ใช่มันจะมีความต่อเนื่องแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยดูละครเนี่ยไปดูก็ได้เหมือนกันรู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน อ่าแล้วจะมีลิงก์ลิงก์ไปสู่ละครอีกทีนึงไหมฮะที่กำลังถ่ายทำกันอยู่
โอ้ย
นี่ถามถามล่วงหน้าถามล่วง
มีมี
อ้าวบอกแล้วว่
หน้าเลย
ไม่ก็มีแต่
า
พี่น้องบอกได้ไหม
ว่า แต่ว่าแฟนๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรยังไงก็เลยป่ะมันอยู่ในช่วง
ครับ
ค่ะ
end credit ก็คือ ตอนจบเนี่ยมันจะมีแบบภาพพิเศษให้เราเห็นอีกว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็
อืม ครับผม
ให้ให้ทุกคนลองนั่งดูต่ออีกนิดนึง
ครับ นะคุ้มค่ากับการรอคอยและการชมแน่นอนนะครับในวันนี้น่ารักมากๆเลยเชื่อไหมว่าเมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามีการทำกิจกรรมกันด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับให้ทุกคนร่วมเข้าแข่งขันกันเข้ามาส่งคลิปมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อ่า
เป็นเป็นร้อยๆคลิปตอนนี้เราคัดได้มาเนี่ยเด็ดสุดคือห้าสิบสี่คลิปที่อยู่ตรงนี้กับเรา
อ่าฮะ
เท่าไหร่นะ
นะครับกลุ่มผู้โชคดีห้าสิบสี่คลิป
ห้าสิบสี่โอ้โห
นะครับวันนี้ผู้โชคดีมาคลิปละสองท่านเลยยกมือหน่อยนะครับกลุ่มผู้โชคดีที่ผ่านเข้ารอบมานี่
ว้าวโอ้โหแต่งตัวจี๊ดมาก
ยืนอยู่ตรงนี้ นะครับส่งชุดไทยมาดูด้วยขอบคุณมากๆทำไมครับ
ตายแล้วดิฉันแพ้ค่ะ ดิฉันแพ้คุณสบายเขียวคนนั้น
<laughs>
เขาจี๊ดมากเลยค่ะ
สวยงามมากนะที่นั่งว่าจะมาคู่เราแค่นั่งเป็นคู่แล้วก็ชมกันอย่างมีความสุขในวันนี้เดี๋ยวเรามาชมภาพประมวลภาพก่อนผมตัดมาทั้งหมดเนี่ยให้ทีมงานตัดมาสองนาทีนะครับดูว่ามีใครยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ทำอาหารเมนูนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคครับไปชมพร้อมกันครับเชิญครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งสองคนเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับแฟนคลับเราที่ทำคลิปออกมาขนาดนี้
น่ารัก
น่ารักค่ะ
น่ารักมากครับ ตั้งใจทำมากเพราะว่าใส่ชุดไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ใช่ รู้เลยว่าแบบทุ่มเทถ่ายคลิปแบบนี้ไม่ง่ายนะแต่ว่าที่เห็นแบบเด่นชัดเลยเอากะทิไปทำกับเมนูไหนก็ได้
ครับ ใช่
จะคาวจะหวานจะเครื่องดื่มได้หมดเลย
ได้หมดเลยนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็หอมหวานมันอร่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือกะทิขวดเรียวไทยเลยนะครับทุกคนครับ
ประทับใจมากนะคะ ค่ะ
นี่คือชุดนี้หมวกก็หมวกแบบใบนี้เลยใช่ไหมฮะ น่ารักมากคือทุกอย่างเป๊ะเหมือนเดิม
แล้วก็มีมีคุณยายที่ใส่สบายสีชมพู
ใส่แว่นด้วย
มาไหมคะ
คุณยายมาไหมจ๊ะมาใครเอ่ยนี่คุณยายนั่งอยู่ด้านหลัง
สวัสดีค่ะอ๋อวันนี้ใส่สบายสีเขียวมาเข้ากับงานค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับความทุ่มเทแล้วก็แฟนคลับที่เหนียวแน่นกับเราจริงๆมาตลอดนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งห้าปีตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะตั้งแต่เปิดตัวกันที่ขวดเรียวไทยเลยแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านนี้นะครับดังนั้นทีมงานนะครับมีการคัดพิเศษอีกหนึ่งรอบจากห้าสิบสี่คลิปเนี่ยนะฮะเหลือห้าคลิป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้นะครับ
อืม
อ๋อ
นะเราตัดสินกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะมีการมอบรางวัลพิเศษและเซอร์ไพรส์ด้วยให้กับห้าคลิปมอบของขวัญโดยคุณโป๊ปและคุณเบลล่าด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญลงไปนะครับพบข้ามชาติไปหาแฟนๆหน่อยครับเดี๋ยวผมลงไปด้วยขอเชิญเลยนะครับทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบนี้นะครับไม่มีใครรู้นะครับว่าห้าคลิปนี้คือใครแบบไหนอย่างไร นะเดี๋ยวผม
แป๊บหนึ่งนะคะแบบจะเดินทางต้องใส่หมวกนิดนึงค่ะ
ได้ฮะ
ช่างงามยิ่ง
สวยครับ
น้อง
นะ
อุ๊ย
เดินเคียงคู่กันไปแบบนี้นะฮะการประกาศผลนะครับผมจะประกาศ
ไม่เลย ไม่เลย
ชื่อนะครับพร้อมกับเมนูอาหารและการควงคู่กันมาแบบไหนอย่างไรนะครับจะเป็นการมอบรางวัลโดยคุณโป๊ปคุณเบลล่าด้วยนะครับเมนูที่ทำเนี่ยนะฮะหลากหลายเมนูมากๆจริงๆผมขออนุญาตเดินด้วยนะครับ
สลับมือ เดี๋ยวคว่ำนะ
ตรงนี้เหรอครับ โอเค
นี่อันนี้จะเป็นบ้านแห่งกะทิเรียวไทยนะครับสัมผัสแท้แห่งรสไทยผู้โชคดีของเราห้าคลิปเท่านั้นนะครับจะมีใครบ้างเริ่มต้นที่คลิปแรกกันก่อนได้แก่คุณ
เร็วไป
คุณ กันวราสืบสวนครับผมยินดีด้วย มาในเมนูคู่เมนูบุพเพ แกงคั่วหอยขมนะครับวันนี้ควงคู่เป็นคู่หูคู่หามาขอเชิญตรงนี้เลยนะครับครับรับ gift set จากคุณโป๊ปคุณเบลล่าได้เลยนะฮะเชิญเลยครับ เอาคุณพี่สบายเขียวเหรอโอเคขอเสียงปรบมือกับเพื่อนเราด้วยครับ รับรางวัลเลยนะฮะมาคู่กันนะครับเป็นคู่เมนูบุพเพแกงคั่วหอยขมนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
อ๋อครับ
หมวกชนหมวกเลย
อ๋อ
นี่เป็น gift set นะครับสวยงามเลยทำท่าโอเคด้วย ขอบ คุณมากๆนะครับผม เป็นอีกหนึ่งกล้องนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับต่อมานะครับในคู่ที่สองนะครับผมขออนุญาตประกาศต่อเนื่องเลยนะครับยินดีด้วยกับคุณวิมลรัตน์พิบูลสินครับยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เป็นคู่เมนูบุพเพ
ขอบคุณค่ะ
พะแนงหมูอเจ้าครับนี่คือคลิปอ๋อที่เป็นคุณยายใส่สบายสีชมพูนั่นเองนะฮะ โอ้เดี๋ยวทีมงานฝากดูแลด้วยนะครับฝากดูแลคุณยายด้วยค่อยๆเดินนะจ๊ะโอ้โหคุณยายยังแข็งแรงอยู่มาก
ใส่แว่นด้วยเห็นไหม
โอ้สุดยอดน่ารักมาก นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับขอทางให้กับคุณยายหน่อยนะครับ นี่นี่ มาแล้วขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับทุกคน น่ารักจริงๆฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รับกิฟต์เซตด้วยนะครับ
ใจด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วยถือไปค่ะ
โอ้คุณยายวันนี้นอกจากสวยแล้วยังมีความเท่มากๆเลยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวภาพทุกภาพที่เราถ่ายไปนะครับเราจะไปรวบรวมอยู่ที่เพจของเรียลไทยนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็เซฟภาพที่นั่นได้เลยนะครับทุกคนได้ภาพในทุกแบบขนาดกว้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นช็อตสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทางกล้องโปรนะของเราถ่ายเก็บเอาไว้สวยงามมากต่อมานะครับยินดีด้วยกับคุณวีรยุทธ์สุขเอมครับ คุณวีรยุทธ์สุขเอมนะโอ้อยู่ตรงนี้นี่มากับแฟนหรือเปล่าจ๊ะกระโดดดีใจมากดีใจมากยินดีด้วยครับ มาในคู่เมนูบุพเพ
ทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ไอติมกะทิอัลมอนด์ crumble โอ้โหนี่นี่นี่เป็นไงฮะ
อ๋อ
วันนี้คุณเรียวไทยของเราทำได้หลากหลายเมนูจริงๆนะครับได้ฟังเมนูก็อยากจะทานแล้วนะครับวันนี้ควงคู่มากับมิตรสหายผูกพันกันมายาวนานมากคู่นี้
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณ
ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูได้ที่เพจของเรียวไทยนะจ๊ะภาพวันนี้ต่อมานะครับยินดีด้วยกับคุณคีตพัฒน์สุนทรสามทูลนะครับเป็นเชฟอายุน้อยน่าจะเป็นน้องๆที่ทำเมื่อสักครู่นี้ได้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้อยของเราหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูเก่งมากเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศของเราแบบอบอุ่นมากนะครับอบอุ่นมากๆเป็นแบบไทยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้งานวันนี้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ท่านที่ห้าครับยังไม่หมดนะครับนี่คือความตั้งใจเลยเราเลยมอบให้กับ ท่านที่ส่งคลิปเข้ามาเป็นคนแรกนะครับนั่นคือใช้ Facebook ว่าเล้งลงเล้งนะครับคุณสุภาพรทิพย์โสติกุลครับยินดีด้วยครับ โอ้โหคลิปนี้มาเป็นหลักหลายร้อยนะเป็นพันนะครับเราคัดกันมานะฮะเหลือห้าสิบสี่คลิปนะครับเป็นคู่เมนูบุพเพฟักทองบวชนั่นเองนะฮะมากับเพื่อนนะครับวันนี้มากับเพื่อนด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือจากทั้งหมดนะฮะก่อนคัดเนี่ยนี่คือนี่คือหมายถึงว่า
จะเห็นตาเรื่อย
ผ่านการคัดรอบมาด้วยแต่เรานับที่หนึ่งนะนับนับเป็นคลิปแรกจากทั้งหมดที่ส่งมาในครั้งแรกเป็นร้อยๆคลิปเลยนะ นี่ความมุ่งมั่นตั้งใจและความเร็วนะครับในการถ่ายคลิปด้วยความตั้งใจในการทำเมนูด้วยครับ อ่า โอเคขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้าคลิปด้วยนะครับที่เป็นสุดพิเศษประทับใจจริงๆในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพความประทับใจคือถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับตรงนี้ถ่ายกับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณโป๊ปคุณเบลล่าอีกสัก หนึ่งช็อตเป็นภาพรวมนะครับอีกประตูภพหนึ่ง นะครับช่างภาพนี่นะครับจะมีการถ่ายภาพย้อนสวนกลับมาทางเวทีใหญ่นะครับทุกคน ดังนั้นทุกคนจะอยู่ในเฟรมหมดเลยนะฮะ เอาละครับตอนนี้คุณโป๊ปเบลล่าจะอยู่จุดแล้วนะครับทุกคนครับสัญลักษณ์ที่เราเตรียมกันเอาไว้นะฮะ กล้องกล้องนี่จะเห็นหมดนะครับทั้งหน้าประตูด้วยนะ แล้วก็หลังไปหมดนะครับขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ในงานแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่อยู่บริเวณรอบนอกด้วยที่มาเชียร์คุณโป๊ปคุณเบลล่าเนี่ยนะครับทำท่าโอเคนะ ทำท่าโอเคนะฮะ ช่างภาพพร้อมนะครับ กะทิขวดเรียวไทยกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ กะทิขวดต้องเรียวไทยใครใช้ก็โอเค ยกมือค้างขึ้นมาเลยครับทุกคน ยกมือโอเคค้างไปเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับทั้งซ้ายขวายกมือค้างไปเลยนะครับ นะครับมีภาพวิดีโอวิ่งด้วยค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนนะครับทุกคนค้างไว้ก่อน น่ารักมากๆเห็นทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าดูกล้องนะครับมีหลากหลายแบบค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึงชูสูงนิดนึงก็ได้นะครับโอ้โหชูสูงกันขึ้นมายกสูงหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงสุดแขนยกสูงสุดแขนขอบคุณครับเดี๋ยวยัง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  ยืนค้างอยู่ครับทุกคนสะบัดก็ได้ครับสายก็ได้ครับโอเคนี่นี่นี่โอ้โหสวยงามเพราะเรามีวิดีโอด้วยขอบคุณมากๆนะครับถือว่าเป็นการบริหารนะครับบริหารแขนแล้วกันนะครับนี่กล้องไงก็มือ
ไม่มองไม่เห็นหรอก
โอเควิดีโอยังเก็บภาพอยู่
กล้องไม่เห็น
โอเค
กล้องไม่เห็นหรอก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ เอานะฮะอีกสักอีกช็อตหนึ่งอันนี้ภาพกว้างเลยเป็นกล้องวิดีโอนะครับ กะทิขวดเรียวไทยกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กะทิขวดต้องเรียวไทยใครใช้ก็โอเค ดูครับไปก่อนนะครับ
เดี่ยวชูทำไมเดี่ยวมองกล้องไม่เห็นเดี่ยว
อะไรนะ
ไม่ต้องชู
ๆเธอพูดชื่อ
ชูชูหน่อยชู
กล้องกล้องไม่
ออก
เห็นเห็นเห็นโอเคโอเคขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากเรียบร้อยนะครับ
ได้จับ
โอเคได้ครับคุณโป๊ปคุณเบลล่าครับเดี๋ยวขอเชิญข้ามภพข้ามชาติมาอีกประตูหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวน จะวนกลับไปบ้านของพี่ภพนะฮะ
ทำอะไร
คือคุณโป๊ปนี่แหละครับ
จะจับก้นสิ
วันนี้ให้เดิน
เอากิฟโลล่า
ทักทายแฟนๆได้นะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เป็นไงครับโอเคไหมครับ happy นะ happy น
นะฮะ
เดี๋ยวชมภาพยนตร์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้คุณโป๊ปคุณเบลล่าทักทายแฟนๆก่อนนะ
ทำอะไรครับ เฮ้ยทำอะไรครับ
พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับฝาก
เหรอพี่ต้องชิมเหรอ
ประชาสัมพันธ์งานของเราด้วยกับกะทิขวดเรียวไทยนะครับ
พี่ต้อง ไม่ต้องเนาะ อ๋อนี่เป็นเล็ก
ในวันนี้
มีให้กลับบ้านไหมคะ อ้าวพี่ปุ๊บยังไม่ไป
บ้านนะ
ติดติด
พี่อ้ำอยาก
อะไรอ่ะ
ชมติด
ให้พี่อ้ำ
คืออะไรอ่ะ
ชมซุ้มขนมอยู่คุณโป๊ป
คือ
น่ากินดีไงเดี๋ยวไปกินที่บ้าน
อันนี้ขนม
นี่ก็เยี่ยมชมกันมานะครับ
กินได้เลยเหรอครับ
มังกรดอกบัวสวรรค์
หนึ่งสองสามถ้าสมมติใครถ่ายรูปแล้วแบบว่าถ่ายรูปแล้ว มาแชร์นะครับจะได้ทองจากเดี่ยวนะครับ
ครับ แล้ว
มีแบบบริษัทนี้
ทองจากโป๊ปไม่ใช่เหรอ
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เออไม่มีสาระนะครับ
นะ ขอบคุณมากๆคืออย่างที่คุณโป๊ปบอกนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพได้จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับก็ร่วมกันแฮชแท็กเข้ามาด้วยนะครับแฮชแท็กคำว่าเรียวไทยควงคู่ชวนดูบุพเพสองนะฮะเลขสองนี่เป็นเลขไทยนะครับจะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ไว้ทำอะไรครับคุณเดี่ยวครับบ้านผมมีไว้ทำอะไรครับ
ได้ภาพมารวมกันอยู่ตรงนั้น อะไรนะฮะ
อันนี้มีไว้ทำอะไรครับ
อย่าโซนอย่าโซน
คุณโป๊ปก็ดู
หรือว่าเอาไว้เอาไว้บินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าบินต้องมีสองอันนะไม่ใช่เดียว
เรารู้แล้วไม่มี
แต่ว่ามาบ้านเราเราต้องมีของต้อนรับนิดนึงค่ะ
ใช่ก็จะมีเมนูคู่บุพเพของคุณแม่เกสรด้วยเป็นอะไรจ้าวันนี้
อะไรหรอ
ใช่ค่ะนี่ค่ะขนม
อ่า
สัมปันนี
อ๋อ
นี่ซึ่งทางเราทำมาเป็นรูปดอกไม
อ๋อทำไมต้องเป็นดอกไม้จ๊ะ
้ เพราะว่า
เพราะว่าในเรื่องเนี่ย เราใช้ดอกไม้เป็นตัวแทนของความรัก
ครับ
เป็นความหมายอะไรหลายๆอย่างนะครับในเรื่อง
ก็ไม่ว่าดอกไม้ดอกไหนถ้าเจอคุณเกสรก็เป็นดอกไม้ของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ดอกไหนทุกดอกล้วนกลายเป็นดอกรัก
อ่า รัก
นี
นี่
่
นี่ค่ะก็เลยมีนี้นะคะเราต้อนรับทุกคนที่มาที่เรือนของเราค่ะ
ต้อนรับหมายความว่าก็ต้องมีแจก
ใช่
เหรอเหรอแจกเลยไหมแจกเลยไหม
มีแจกใช่ค่ะ
นะฮะเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนนะเก็บภาพสวยๆก่อนเดี๋ยวเราจะมีขนมสัมปันนีนะครับแจกให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวขนมสัมปันนีเนี่ยนะครับคุณโป๊ปคุณเวลาจะเดินแจกทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีรูททางเดินนะครับเจอแฟนๆทุกคนแน่นอน เดี๋ยวฝากพูดคุยดีกว่าถ้าเผื่อว่าพูดถึงดอกไม้เนี่ยเอาแก๊งนี้ดีกว่าถ้าดอกไม้ที่คุณโป๊ปบอกเนี่ยถ้าขนมสัมปันนีเป็นดอกไม้อยากให้เป็นดอกอะไร ดอกรักทำไมล่ะจ๊ะ เพราะคู่นี้น่ารักอ่าเป็นดอกรักนะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบดอกไม้ให้เหมาะสมกับคู่นี้เป็นดอกอะไรดีจ๊ะ
ใครคะนั่นใครกันคะอยู่ในรูปเรา
ดอกปาริชาติดอกดาหลาโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุณโป๊ปคุณเวลาจะผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มาผ่านทางนี้มานะครับมอบขนมครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ได้ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเส้นทางนี้ นะครับ เดี๋ยวคุณโป๊ปคุณเบลล่าจะมาแจกขนมสัมปันนีนะฮะ
กำลัง
โอเค
กำลังจะทำ action เลย
ค่อยๆเดิน
จัดไปก่อน
ป้อนไงป้อนป้อนกล้อง ป้อนกล้อง อ่ะ
ป้อนจริงไหมป้อนจริงไหม
วันนี้ติด face shield นิดนึง
แค่นี้แล้วกัน
นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชอบลืมตัว
ได้หนึ่งฮา
โอเคจ้ะ ความหวานจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชมภาพยนตร์แบบ Exclusive เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีนะฮะเดินผ่านตรงนี้
ทำอะไรครับ
นะแจกขนมให้กับแฟนๆนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า
นะเดินตาม
อ๋อเราเดินไปข้างนอกใช่ไหม
เดินตามเดินตามรูทเลยนะครับ
น้อง